ท่องตำนานไปกับอริชัย สุดยอดคาถาหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ถึงแม้ว่าหลวงปู่ศุข ท่านจะมรณภาพไปแล้วเป็นเวลานานหลายปี วิชาอาคมที่หลวงปู่ศุขได้ประสิทธิ์ประสาท มอบให้กับลูกศิษย์ของท่านนั้น ลูกศิษย์ที่ได้วิชามายาศาสตร์ทุกอย่างได้ครบถ้วนมากที่สุดก็คือ เสด็จในกรมหลวงชุมพร ส่วนลูกศิษย์คนอื่นๆได้พอคุ้มตัวเท่านั้น แต่เสด็จในกรมมีผู้กล่าวกันว่า สามารถทำการปลุกเสกเวทมนต์ มีความขลังศักดิ์สิทธิ์เหมือนพระอาจารย์ กระทั่งการผูกหุ่นพยนต์ล่องหนหายตัวกำบังกาย ลงไปเดินในท้องทะเลก็ได้ ยังมีผู้เล่าลือต่อกันมา แม้แต่หนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ ยังเคยลงข่าวเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ว่า เสด็จในกรมหลวงชุมพร ได้ไปเที่ยวตากอากาศทางเรือชายทะเลไปถึงสัตหีบ เมื่อเอาเรือเทียบเข้าจอด จากนั้นลงไปเที่ยวยิงสัตว์ป่าในเกาะบริเวณนั้น โดยมีทหารเรือบริวารของเสด็จในกรมติดตามไปด้วย เสด็จในกรมทรงมีพระนิสัยชอบล่าสัตว์ ถือว่าเป็นกีฬาประเภทหนึ่ง เสด็จในกรมทอดพระเนตรเห็นนกกระยางฝูงหนึ่งบินมาเกาะอยู่บนกิ่งไม้บนเกาะนั้น เสด็จในกรมทรงหยิบปืนรอสอขึ้นมาประทับบ่า เหนี่ยวไกยิงนก กระสุนไม่ระเบิด ทรงยิงอยู่หลายครั้งยิงไม่ออก เสด็จในกรมทรงประหลาดพระทัย รำพึงว่า จะต้องมีผู้มีวิชาอาคมอาศัยอยู่ณเกาะแห่งนี้แน่ พระองค์ทรงเดินไประยะหนึ่ง ก็ทรงทอดพระเนตรเห็นกระต๊อบหลังหนึ่ง มุงด้วยจากหลังเล็ก และมีชายคนหนึ่ง ย่างเข้าสู่วัยชราแล้ว นอนเอกเขนกอยู่ในกระต๊อบ เมื่อเห็นเสด็จในกรมเดินมา ก็ลุกขึ้นนั่งและพูดขึ้นว่า นี่ พวกนี้จะมาล่าสัตว์ในป่านี่นะไม่ได้นะ เสด็จในกรมทรงพระสวนตรัสว่า นี่ สัตว์ป่าเนี่ยแกเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แกชื่ออะไรมาจากไหน ทำไมถึงมาอยู่ในป่านี้คนเดียว ไม่กลัวเสือกินเหรอ ชายผู้นั้นตอบว่า ข้าชื่อว่ากัน ไม่อยากจะอยู่ใกล้มนุษย์มันเหม็นสาบ อยู่ที่นี่มานานแล้ว ตกเบ็ดหาปลาเก็บผักหญ้าหากินเลี้ยงตัวอยู่คนเดียวสบายใจดีแล้วนี่แกเป็นใคร บังอาจมายิงสัตว์ในป่าที่ข้ารักษาอยู่ ในถิ่นแถวสัตหีบเนี่ย ไม่มีใครกล้ามารังแกสัตว์ในเกาะนี้หรอกเลยจะบอกให้ เสด็จในกรมได้ยินดังนั้นก็ทรงกริ้วมาก และก็ตรัสตอบด้วยพระสุรเสียงอันดังขึ้นว่า แกนี่กำแหงมากนะ แกถือดียังไงมาพูดก้าวร้าวสามหาอวดดีกับข้า ข้าจะจับเจ้าไปถ่วงลงในอ่าวนี้ให้ขาดใจตายก็ยังได้นะ ตะกันได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะเยาะ อย่างขบขัน เป็นเชิงท้าทายพูดว่า ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าว่าแต่อ่าวแค่นี้เลย ในท้องทะเลข้าก็ยังเคยลงไปเดินเล่นนั่งเล่นหลายๆวันเลย ถ้าพวกเองเก่งจริง จับข้ายัดใส่กระสอบมัดใส่เรือเอาไปถ่วงลงในอ่าวสักวันหนึ่งก็ยังได้ ตะกันพูดแล้วก็หัวเราะอย่างร่าเริง ทำให้เสด็จในกรมปวดเศียรเวียนเกล้า ทรงพระพิโรธยิ่งนัก อยากจะลองดีกับตาคนนี้ให้สาแก่ใจ จึงสั่งให้ทหารเรือติดตามนั้นจับตะกันมัดใส่กระสอบ ถ่วงลงในอ่าว เอาเชือกโยงผูกติดกับเรือรบที่ทอดสมออยู่นั้น แล้วก็รับสั่งให้ถ่วงนานถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าตายก็เอาไปฝังเสียบนเกาะนี้ ให้มันเป็นผีเฝ้าเกาะอยู่เสียเลย ตากันถูกจับมัดถ่วงลงไปในน้ำนานยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วเสด็จในกรมจึงสั่งให้ทหาร ชักเชือกลากขึ้นไปบนเรือรบ แล้วให้แก้เชือกเอาตากันออกมาจากกระสอบทันที ทหารเรือทุกคนยืนอยู่พร้อมทั้งเสด็จในกรม เห็นตากันนั่งขัดสมาธิหัวเราะร่า เชือกที่มัดมือมัดเท้า ทั้งหมด รวมทั้งเสื้อผ้า ไม่เปียกเลยแม้แต่น้อย แล้วก็พากันแปลกใจเป็นอันมาก เสด็จในกรมจึงตรัสถามว่า ตะกัน แกมีวิชาอะไร ตะกันทราบได้ทันทีเลยว่าเป็นเสด็จในกรมพระโอรสของพระเจ้าแผ่นดิน จึงยกมือขึ้นไหว้ขอประทานโทษและพูดว่า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อปู่วัดมะขามเฒ่า มีวิชาอาคมติดตัวบ้าง หลวงปู่ท่านเคยประสิทธิ์ประสาทให้ ข้าพระพุทธเจ้าขอทูลเป็นความจริงเลยว่า ข้าพระพุทธเจ้าเดินในท้องมหาสมุทรก็ได้ เสด็จในกรมได้ฟังแล้วทรงมีความปิติยินดีอย่างยิ่ง ทรงตรัสว่า เออ แกก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันกับข้าน่ะสิ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อ่าวนี้ฉันจะขอตั้งให้เป็นชื่อของแกว่าอ่าวตะกัน อ่าวนี้จะเป็นของแกก็ว่าได้ แกจะจับสัตว์น้ำหากินได้ตามสบาย ตากันก้มลงกราบอำลาขึ้นไปบนเกาะทำมาหากินตามเคย ตอนที่หนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ลงข่าวนั้น ตากันอายุได้เก้าสิบห้าปีแล้ว บัดนี้แกได้สิ้นอายุด้วยโรควัยชราแล้ว อ่าวนี้ยังเรียกว่าอ่าวตากันสืบมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ตากันเมื่อแกยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหามาก หลวงพ่ออีวัดสัตหีบก็เป็นศิษย์ แกจะทำการไหว้ครูทุกๆปี ยังมีคนเลื่อมใสขอของป้องกันตัว ขอยารักษาโรคจากตากันเป็นจำนวนมาก มีผู้เล่าว่าเสือไทย ซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวัดมะขามเฒ่า เคยมาขออาศัยอยู่กับตากันเพื่อลี้ภัยทางกฎหมายอยู่ครั้งหนึ่ง มีผู้เล่าว่า เสือไทยเป็นสุภาพบุรุษศีลธรรม ไม่เคยปล้นสะดมลักขโมย ตอนที่เสือไทยกลายเป็นเสือจำเป็นนั้น เขามีเรื่องจำเป็นที่จะต้องฆ่าคน เพราะว่าความเจ็บใจเรื่องส่วนตัวบางอย่าง จึงไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่จับกุม เพื่อสู้กรรมทางกฎหมายได้ เขาจึงหนีเอาตัวรอดเรื่อยมา แต่ก็ยังมีผู้โจรเสือปลาลักเล็กขโมยน้อยออกปล้น หรือว่าทำโจรกรรมที่ไหนก็อ้างชื่อเสือไทยทุกครั้ง จึงทำให้ชื่อเสียงของเสือไทย ล่ำลือไปในทางเสียหายเรื่อยมา มีผู้เล่าว่า เสือไทยหายตัวได้ ครั้งหนึ่งเสือไทยถูกตำรวจล้อมจับ เสือไทยจวนตัวก็ทิ้งผ้าที่ถือติดตัวไปด้วย แล้วหนีจากวงล้อม ผ้าที่ทิ้งนั้นก็กลายเป็นรูปเสือไทย เจ้าหน้าที่ยิงกระหน่ำจนหมดกระสุน เมื่อเสือไทยไปพ้นแล้ว ผ้าผืนนั้นจึงได้กลายเป็นผ้าเช็ดหน้าหล่นอยู่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแปลกใจ จึงได้ออกติดตามกันต่อ ทุกครั้งเมื่อเจ้าหน้าที่ตามติดติดเข้าใกล้เสือไทย เสือไทยมักจะทิ้งของที่ติดตัวเอาไว้เป็นการจำลองรูปพรางตาตำรวจเสมอ วิชาอาคมต่างๆที่เสือไทยใช้เอาตัวรอด คือของหลวงพ่อสุข วัดมะขามเฒ่าทั้งสิ้น ฉะนั้นเสือไทยจึงได้รอดพ้นจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจตราบเท่าทุกวันนี้ นับว่าเป็นประวัติการณ์ครั้งแรกของเมืองไทย ซึ่งเสือไทยรอดชีวิตไปได้อย่างน่าพิศวง แต่ขึ้นชื่อว่าเสือ ไม่มีวันที่จะรอดจากเงื้อมือของกฎหมายไปได้ ตราบใดที่กฎหมายยังเป็นกฎหมาย และผลกรรมต่างๆที่เสือไทยได้สร้างเอาไว้ มันก็ต้องย้อนรอยกลับมาหาเสือไทยไม่วันใดก็วันหนึ่ง เฉกเช่นเดียวกับการกระทำความดี นั่นคือกรรมดีที่จะคอยติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ